ตอนนี้เราอยู่ที่ไหนนะพี่
ที่แพเกาะลันตา
แพเกาะลันตาจังหวัด
จังหวัดกระบี่
กระบี่เนาะ เราจะนั่งแพไปนะครับเอารถมอเตอร์ไซค์ขึ้นมาแล้ว
นั่งแพไปลงเกาะลันตา
นั่งแพไปลงเกาะลันตานะฮะ เราจะเที่ยวเกาะลันตาจะพักที่เกาะลันตาครับไม่รู้ว่าจะกี่คืนเดี๋ยวดูก่อนนะฮะว่าจะพักเกาะลันตากี่คืน ก็ตอนนี้เดี๋ยวกำลังเรือกำลังจะออกแพกำลังจะออกนะครับ พี่ถือให้หน่อยแป๊บนึงครับถือให้เฉยนะพี่ ถือให้ผมหน่อยแป๊บนึง ถือให้เฉยนะโอเคโอเคแค่นั้นแหละถือ นี่นะครับ กำลังจะออกแล้วครับผม ก็เดี๋ยวไปเจอกันที่เกาะลันตาครับจะสวยขนาดไหนก็บอกว่าน้ำใสมาก ไปแล้วไปแล้ว สลาตันไปด้วยครับไปด้วยกัน เขาบอกประมาณ10 กว่านาทีนะ ตอนนี้อยู่ที่สะพานสิริลันตานะครับผม ทางสวยมาก วันนี้มาถึงที่ไหนนะพี่ อันนี้กับ
บัวนามันลันตา
อันดามันลันตา กระบี่นะฮะ
เกาะลันตากระบี่
อันนี้ขอบคุณพี่เบ๋าด้วยครับแนะนำทุกอย่างให้เทลี่ดีมากครับ
ครับครับ
กับพี่เลยครับ
ถ้าจะมาเที่ยวเกาะลันตาก็เชิญนะครับบัวนามัน
เชิญนะครับ ที่ครับ
นะครับ
อันนี้บลูอันดามันนะพี่นะ
ครับกันเองนะครับสะดวกสบายเงียบ
กันเองมากเลยครับพี่เขา
ห้องใหญ่นะครับไม่แพง
หาห้องแบบพิเศษที่ผมมากเดี๋ยวพาไปดูครับ ที่พักพี่เขาแบบจัดให้แบบดีใจมากครับ แล้วก็เอาแผนที่แนะนำที่เที่ยวต่างๆ แล้วก็ดูแลดีมากครับ ดูแลดีมากที่นี่ครับ ก็แนะนำเลยครับ
คุณศักดิ์เขาก็มาจากเชียงใหม่
ครับคุณศักดิ์นี่ก็มาจากเชียงใหม่นะครับ
มาทำงานกับเราก็
ขอบพระคุณมากๆครับพี่
ครอบครัวเดียวกัน
ครับผมเดี๋ยวจะพาไปดูที่พักมอไซค์ผมจอดตรงนี้นะที่พักผมจะอยู่ข้างหลังนะครับ เนี่ย จอดมอไซค์อยู่นี่ เดี๋ยวที่พักทางนู้น
นี่ที่ต้องเก็บไว้
นี่ครับ
นี่ชุดนี่
ครับผม
เนี่ยนี่มีวนนี่เราอยู่ตรงนี้
อ๋อครับผม
นี่
นี่ครับพี่เบาแนะนำดีมากครับ
แล้ว ฝั่งนี้จะมีชายหาดส่วนตัวอยู่เขาเรียกว่าหาดไม้ไผ่
ผมเดินยาวไปได้เลยใช่ไหมพี่
ครับผม
โอ้ยประมาณกี่โลฮะ
เราจะมี ไม่
เดี๋ยว
200 เมตร
สวยเลยใช่ไหมครับ
ครับแล้วก็จะมี
ตอนเย็นอยู่นี่แหละผม
พอถึงสุดหาดปั๊บจะเป็นหินสูงอยู่
อ๋อ โอ้ได้ห้องพักเลยครับ ห้องพักที่ เกาะลันตาฮะ ห้องพักที่เกาะลันตา ก็ประมาณนี้ครับ พี่เขาแนะนำดีมากเลย ผมได้ห้องที่มันติดวิว สระว่ายน้ำแล้วก็ทะเลสระว่ายน้ำเสร็จก็เป็นทะเลไปเลย เป็น หาดเลยเดี๋ยวผมจะพาเดินลงไปดูนะครับ ห้องพัก กว้างขวางครับ แอร์เย็นเจี๊ยบเลยน่าอยู่ ตากผ้าอีกแล้วไป พาเดินไปดู นี่จะเป็นสระว่ายน้ำ ตอนนี้ก็น่าจะเที่ยงไม่เที่ยงครับ นี่มีรอบสระว่ายน้ำนะครับ นี่ติดสระเลยครับ เดี๋ยวพาเดินไปดูชายหาด ที่พักก็ประมาณนี้ฮะ นี่ห้องใหญ่ครับ ผมพักคนเดียว ได้ <laughs> ต่อราคาพี่เขาแบบโหดมากนะครับหลักร้อยครับผม ครับคืนนี้ผมมาพักที่นี่นะฮะ ก็เดี๋ยวตอนเย็นเนี่ย ผมจะเดินไปทางนู้นน้ำมันจะลงแล้วก็ใสกว่านี้นะครับตอนเย็น เนี่ย ผมจะเลียบหาดไปนู่นโขดหินไปดำน้ำตรงนั้นนะครับ จะไปดำน้ำ นี่ชายหาด เนี่ยฮะ ผมจะเดินเลียบไปนู่นนะครับตอนเย็น เขาบอกสวยมากน้ำจะใสมากเปลี่ยนรองเท้าใหม่ลืมรองเท้าที่ เมื่อคืนที่อะไรนะ พังงาเสียดายมากเลยครับ แล้วเจอกันครับ ขอบคุณครับ ได้เวลาแว้นรอบเกาะแล้วฮะ ตอนนี้ก็จะบ่ายแล้ว แว้นกันครับแว้นกัน ไอ้ยา ไอ้ยาเดี๋ยวพอส ยา ด้วย มาก เจ็ดแมม โอ้ยา ขี่รถเล่นรอบเกาะครับ ก็มันมีหลายเกาะมากก็แว้น ตลอด ต้นมะพร้าวเยอะมากครับสวยดี เดี๋ยวจอดใต้ต้นมะพร้าวเลยกัน ลูกมะพร้าวจะร่วงมาไว้เนี่ย วู้ สุดยอดแล้ว ก็ขี่รถรอบเกาะไปเรื่อยฮะ ตอนนี้ นี่ผมนั่งเล่นอยู่ในร่ม โอ้โหน้ำเป็นสีเขียวอะครับตอนนี้น้ำเป็นสีเขียวเลยนะมองไปเป็นสีเขียวกล้องหน้าผมไม่ค่อยดีเท่าไหร่นะ เดี๋ยวเย็นเจอกัน ไปดำน้ำนู้น ไปเรื่อยฮะ เฮีย อากาศดีมากครับข้างหน้าเป็นทะเลนะ ขอบคุณสหาย นะครับ สหายพี่น้องนะครับก็ ที่นี่ที่ไหนครับ ก็ เสียงคลื่นซัดสาดเลยครับผม ก็ขอบคุณสหายที่ กระบี่นะ เกาะลันตานะครับร้าน ชื่อร้าน
รัสตาชิวบาร์
ลัสซาชิวบานะครับเป็นเรเก้นะฮะก็สหายบุครีสนะครับก็เป็นมุสลิมครับ พี่เอ พี่หนิงออกไปข้างนอกอยู่ที่เดี๋ยวลงรูปไปดูนะฮะ ก็ happy มากวันนี้ได้รับการต้อนรับอย่างดีแล้วก็ ว่าจะไปที่3จังหวัดชายแดนก็พี่ๆก็แนะนำว่า <laughs> อย่าไปเลยแต่เทลี่คงดื้อรั้นนะครับ ก็จะพยายามไปให้ได้ขอบคุณมากสำหรับมิตรภาพวันนี้ครับผมมิตรภาพดีๆนะครับ หนุ่มอีสานนะครับ yeah thank you.